ครับเรียบร้อยครับ ฝนตกมาน้ำหงแล้วครับ ตอนแรกอะผมว่าผมจะไถมุมนั้นให้มันแล้ว แล้วก็สิเก็บหญ้าไว้ให้มันแล้วจึงจะหว่านนะครับ พายุเข้าครับ วันนี้วันที่11มิถุนายนปี64ครับ สงสัยต้องเปลี่ยนแผนนะครับ อาจจะได้ดำนะครับปีนี้ หรือว่าถ้าน้ำมันยังบ่อิ่มตัวนี่มันบกนี่ อาจจะได้แช่ข้าวมาหว่านนะครับ นี่เสียงกบเขียดฮ้องครับ นี่คือบรรยากาศยามนาอีหลีเนาะ ช่วงที่ผ่านมามันร้อนหลายผมว่า อากาศเนี่ยร้อนอบอ้าวแรงครับ จั่งซี้มันยังคือยามนานะครับ แต่ถ้าเป็นภาพจำสมัยก่อนนี่ เวลาไถนาฮดนี่ จะได้เก็บหอยโข่งนะครับ แต่เป็นเด็กน้อยเก็บหอยโข่งมาต้ม แต่ทุกมื้อนี้มันก็เปลี่ยนไปหลายครับ หอยโข่งก็ดับแนวไปเบิดครับ บ่รู้ว่าจะเก็บจั่งใดครับบัดนี้ นี่ครับ มื้อเช้าเฮ็ดได้ส่ำนี้ครับ ฝนตกมาก็บ่หยุดเลยครับ ตกตั้งแต่8โมงเช้า ตอนนี้บ่าย 2ครับ เพิ่งจะซาๆหน่อยหนึ่ง ผมว่าถ้าบ่เอาหญ้าหวายออกมันหว่านบ่ได้ดอกนี่ มันหลายแรงครับ นี่แหละครับชาวไร่ชาวนามันกะเกณฑ์หยังก็ยากครับ ยามแล้งก็แล้งครับ ยามมาก็มา พรึบเดียวเลยครับฝน ตอนนี้ผมเก็บตอนแรกดินแห้งกินๆ <laughs> มาเนาะ นี่รถไถเพิ่งได้โดนน้ำเทื่อแรกครับตั้งแต่ซื้อมา บ่คิดว่ามันจะตกโดนปานนี้เนาะ ผมเอาขวดมาอุดท่อไอเสียไว้ บางคนเพิ่นว่าน้ำมันจะเข้าบ่เพิ่นว่าตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง นี่ครับ มันข้างในมันก็เป็นถังต่างหากนะ ไอ้ตัวสีส้มๆนี่เป็นบอดี้รถครับ มันคลุมไว้เบิด อันนี้หม้อน้ำครับ น้ำเข้าบ่ได้นะครับ ผมใส่โมเล่5 นิ้วครึ่ง สายพาน B78 ครับ B78 ไถเกียร์หนึ่งครับ เพราะว่าถ้าหญ้ามันหลายนี่ ค่อยๆไถเอาครับบ่ได้ไถเร็ว ก็จะไถเกียร์หนึ่งไปเรื่อยๆครับ เนี่ยถ้าตอนหว่านจะใส่เกียร์สองคือเก่านะครับ เกียร์สองโมเล่3 นิ้วครึ่ง นึกว่ามีฟองหยังบ่แม่นฟองครับพลาสติก เบิ่งด้านหลัง ผมเอา สายพานเก่า มารัดไว้ครับ เวลานั้นมันกระแทก ย้านไอ้ตัวนี้เรามันพังก่อน ลุงว่ายังไม่ทำหรอกบีม มันฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย ปล่อยไว้แบบนี้ก่อน อาจจะแช่เขาหว่านครับ หว่านเฉพาะ ช่วงนี้เก็บหญ้าไว้ก่อน เดี๋ยวช่วงนั้นไปหว่านทีหลังต่างหาก มันแก้ปัญหาไปครับ บีมว่ามันจะ น้ำมันจะลดลงไหมเนี่ยลุงว่ามันยังไงมันก็ลด เพราะว่ามัน น้ำยังไม่อิ่มตัว ครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับนี้ครับผม สวัสดีครับ